สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราอยากแนะนำกลุ่มอุปกรณ์หรือว่ากลุ่ม fitting นะครับที่เราไทยคาร์เพนเตอร์เนี่ยนำเข้าเองนะครับ
นิ้วครึ่งแล้วกัน
จะเป็นกลุ่มฉากรับชั้นกลุ่มแบบนี้นะครับ จะเป็นอันนี้จะเป็นสแตนเลสแล้วก็มีเป็นแขนพับต่างๆ ที่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
บอกเขาว่า
ครับสำหรับฉากกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นสแตนเลสเกรด304 เลยนะครับ เรานำเข้าเอง อันนี้เป็นรุ่น 10 นิ้วนะครับ คู่ละ 195 บาท เดี๋ยวเราแกะดูข้างในนะครับเนี่ยฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ 10 นิ้วคือระยะตรงนี้ 10 นิ้วนะครับ ตรงนี้แล้วตรงนี้เนี่ยเขาสามารถ ถอดออกมาได้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นค้ำยันนะครับทำให้แข็งแรงขึ้นนะครับใน1แพ็ค195 บาทเนี่ยบรรจุมา 2 อันนะครับ หรือว่า 1 คู่นะครับ ก็จะให้มาอย่างนี้นะครับ ท่านก็สามารถติดได้อย่างนี้เลยนะครับ หรือถ้าจะติดเป็นแนว ต้องการความแข็งแรงสูงก็แนวนี้ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะไปสาธิตการติดตั้งกันอีกทีหนึ่ง รุ่นนี้นะครับมี 10 นิ้วนะครับ แล้วก็ไล่มานี่เป็นรุ่นนี้ 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้วก็ 240 บาทคู่ละนะครับถ้าเกิดเกิน 1,000 บาทเราก็ส่งให้ฟรีนะครับ ถ้ามาหน้าร้านราคานี้ยังลดได้อีกนะครับเนี่ยฮะเป็นรุ่นนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ รุ่นนี้ก็ 270 บาท 14 นิ้วนะครับ นี่ฮะ คู่หนึ่งนะดูข้างในนะครับ นี้ 14 นิ้วคู่ละ 270 เนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้เลย เกรด304 นะครับเขาจะเจาะรูมาให้ 2 รูนะครับเนี่ย แล้วก็คว้านหัว taper มาให้เรายึดได้ทั้งเข้ากับปูนแล้วก็ไม้นะครับ แล้วแต่ท่าน ครับ อย่างอันนี้ 14 นิ้วเนี่ยนะครับ ระยะก็คือ นะครับวัดได้ 14 นิ้วนะครับโดยประมาณ ส่วนด้าน ฐานตรงนี้ 8 นิ้วนะครับ ความหนาเนี่ยวัดได้ตรงนี้ครับประมาณ 3.5 มิลนะครับ ส่วนความกว้างนี่ประมาณนิ้วหนึ่งหย่อนนิดหน่อยนะครับ24 มิลนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็เป็นชุดแขนพับซาติน อันนี้ 12 นิ้วนะครับ 2 อันชุด 220 บาทนะครับ นี่คือคู่หนึ่งเดี๋ยวผมดึงให้ดูซาตินคือสีจะคล้ายสแตนเลสนะครับเนี่ยฮะอันนี้เป็นตัวที่เราไทยคอมพิวเตอร์นำเข้าเองนะครับ ก็ขายดีเนี่ยฮะงานดีมากๆนะครับ คู่นี้ 220 บาทนะครับ รวมส่งถ้ากรณีเกิน 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ เนี่ยฮะลองดู เนี่ยฮะ แบบนี้นะครับ เห็นครับเนื้องานสวยมากคล้ายสแตนเลสเลยนะครับ เวลา เก็บ กดลงนะครับเนี่ยฮะครับ เรายกขึ้นนะครับ เขาจะล็อกนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นตัวล็อกไม่ให้ชุดบนเนี่ยตกลงนะครับ ครับ อันนี้เป็นชุด 16 นิ้วนะครับ คู่ละ 290 2 อันนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยก็มายาว 16 นิ้วเลยนะครับ ลักษณะก็จะช่วยไม้ที่กว้างๆนะครับ เนี่ยได้เลยนะครับ12 นิ้วแบบนี้นะครับ 16 นิ้ว อันนี้คู่ละ290 2อันนะครับอันนี้ คู่หนึ่ง220นะครับ ครับหรือจะเป็นรุ่นสีขาวที่ถูกลงไปอีกนะครับนี่คู่หนึ่งก็185 บาท12 นิ้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้ารวมกัน 1,000 บาทเราก็ส่งให้ฟรีนะครับอันนี้สีขาวนะครับ สีขาวงานก็จะเป็นสีพ่นนะครับแบบนี้นะครับเป็นเหล็กนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับยึดเข้ากับข้างตัวนี้เป็นเชลฟ์นะครับแล้วจะเอาลงเราก็กดตรงนี้นะครับเวลายกขึ้น อย่างนี้ก็ล็อกเนี่ยครับ12 นิ้วนี่คู่หนึ่ง185 บาทตัว14 นิ้ว200 บาทเองครับครับหรือจะเป็น16 นิ้วนะครับ260 บาทนะครับเนี่ยฮะ ก็จะแพ็คมาอยู่ในกล่องเป็นชุดอยู่แล้วเนี่ยนะครับนี่16 นิ้วเนี่ยคู่นี้260 บาทนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้ครับงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูใกล้ๆเลยก็ได้นะครับแบบเนี้ย เป็นสีพ่นนะครับ เหล็กนะครับ สำหรับการติดตั้งผมคิดว่าน่าจะดูหลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูผมให้ดูการใช้งานแล้วกันนะครับว่าใช้งานไงเราใช้อยู่หน้าร้านพอดีเลยครับเป็นเชลฟ์ที่เวลาเราเก็บร้านเราก็ปิดเวลาเราใช้เปิดร้านมาตอนเช้าเราก็ดึงขึ้นมาเดี๋ยวไปดูครับ ครับอันนี้เป็นซาตินรุ่นซาตินนะครับตรงนี้เนี่ยเรามียึดเกลียวปล่อย3ตัวนะครับแล้วด้านล่างนี่ก็มี1 2 3นะครับสำหรับความยาวรุ่นนี้เป็นรุ่น12นิ้ว1ฟุตไม้เนี่ยอาจจะเกินมาก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ตัวอันนี้เป็นไม้1ฟุตพอดีนะครับสำหรับการใช้งานนะครับตอนเก็บเราก็กดตรงนี้ที่ผมบอกนะครับยกขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ปิดกดอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น save พื้นที่เสร็จแล้วตอนเช้าหรือว่าตอนจะใช้งานนะครับเราก็ดึงขึ้นมานะครับ เนี่ยครับเราก็จะล็อกอัตโนมัติตรงนี้นะครับรับน้ำหนักได้สบายๆครับหลายโลครับ20โล30โลได้เลย อย่างอันนี้เป็นรุ่น12นิ้วนะครับเราจะยึดนี้ก็ได้นะครับหรือว่า ถ้าไม้เราไม่กว้างนะครับเราจะยึดนี้ก็ได้นะครับ อย่างวันนี้เดี๋ยวผมสาธิตสมมติเป็นไม้อันนี้เป็นไม้สักนะครับ นะครับถ้าเกิดด้านนี้อาจจะยาวเกินใช่ไหมครับสมมุติเราจะยึดด้านนี้ก็ทำได้ครับเนี่ยครับ ทีนี้ว่าด้านตัวนี้เป็นค้ำยันนะครับเขาจะขวางอยู่สาเหตุที่เขาต้องถอดได้ก็เพราะเวลาจะยึดเกลียวปล่อยเนี่ยจะยึดไม่ได้ครับตรงนี้เขาก็เลยสามารถถอดออกมาได้นะครับตรงนี้ เนี่ยครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นระยะที่เราจะยึดนะครับ ผมสมมุตินะครับอันนี้เป็นการสาธิต อันนี้จริงๆถ้าท่านมีระดับน้ำก็ใช้ระดับน้ำได้นะครับตรงนี้นะครับ ครับเนี่ยครับถ้าท่านอาจจะวางระดับน้ำก็ได้ดูระดับน้ำนะครับส่วนแนวนี้นะครับ ส่วนแนวนี้นะครับผมยังไม่ได้ยึดนะครับผมก็ ลองดูอย่างเงี้ยครับ ครับสมมติเป็นนี้เป็นเชลฟ์นะครับเราจะยึดลงไป ก็ยึดได้เลยนะครับ ครับจริงๆก็ ถ้าเกิดไม่ได้รับน้ำหนักมากก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ารับน้ำหนักเยอะนะครับตรงนี้เขาออกแบบให้สามารถมีค้ำยันได้ยกขึ้นไปนิดนึง นะครับ เนี่ยนะครับ ครับ ครับก็มีจำหน่ายที่ร้านเราแล้วก็มีส่งเป็นออนไลน์ด้วยนะครับแบบนี้ครับตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับเกรด304อย่างเงี้ยอันนี้เราก็ยังเหลืออยู่เยอะพอสมควรนะครับหวังว่า คลิปนี้จะได้รับประโยชน์นะครับลองสั่งซื้อกันเข้ามาครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม